สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้แมตช์คลาสสิกเกมก็ต้องคลาสสิกนะครับ liwerpool พบ westham ครับในค่ำคืนนี้สองทุ่มนะครับเราก็มาจำลองแมตช์ในอดีตอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาในฤดูกาล สองพันหก สองพันเจ็ด นะครับและนี่ก็เป็นเกมของเวอร์ชั่น Pro Soccer หก หรือ pes หกนั่นเองครับของ PlayStation ทู นะครับในภาคนี้ก็สำหรับนักเตะทั้งสองคนครับก็ rotation ให้เหมือนในตอนนั้นเลยนะครับทุกครบทุกคนนะครับส่วนระบบไม่ได้ไม่ได้ตั้งค่าให้เป็นระบบอื่นนะครับ ตามที่ในเกมเขาตั้งมาให้เลยนะครับ เอาละครับทั้งสองทีมนะครับลงสนามมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมี โชว์ line up หรือเปล่านะครับ เหมือนอย่างเช่นเคยนะครับเดี๋ยวจะโชว์ line up นะครับก็ทั้งเสื้อผ้าไม่เหมือนในของจริงนะครับไม่ได้ลง patch นะครับเอาตามที่ในเกมก็ให้มานี่นะครับ pes ห้า pes หกนี่เหมือนกันเลยนะครับไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับ เพียงแต่นักเตะย้ายทีมเท่านั้นเองเอาละครับรายชื่อนักเตะ ออกมาแล้วนะครับของฝั่ง liwerpool นะครับ อ้าวไม่ได้ <laughs> ไม่ได้โชว์ระบบแผนการเล่นนะครับโชว์แต่รายชื่อนักเตะเท่านั้นเอง เอาละครับเริ่มการแข่งขันเลยครับ ภาคนี้ไม่ได้โชว์ line up นะครับเพียงแต่โชว์แค่รายชื่อนักเตะเท่านั้นเอง เอาครับไม่เป็นไรนะครับ นะครับนักเตะทั้งสองทีมกำลังจะเริ่มเกมนะ liwerpool จะเป็นฝ่ายเคลียร์นะครับเอาครับเริ่มแล้วครับ บอลมาที่เจอราร์ดนะครับซาบีลองโซ โยนมาที่ปีเตอร์เขาครับย้อนกลับมาที่เจอราร์ดโอ้โดนซามูราครับแย่งบอลมา ซามูราเลี้ยงเข้าไป โอ้โห โดนฟินนานครับจิ้มแต่ว่าก็กลับได้กลับมาแล้วครับซาบีลองโซ่นะครับ เลี้ยงขึ้นไปมาที่เจอราร์ดโดนเรียวโคเกอร์ครับดักบอลมา ตอนนี้บอลอยู่ที่ westham คอนเชสกี้ครับคอนเชสกี้ กลับมาที่มันลิน ซาโมราครับ ซาโมราหันกลับมา แฮร์วูด มาที่เบนายูนโอ้โหเบนายูน เบนายูนนะครับก็หลังจากฤดูกาลนี้ก็จะย้ายไปในไปอยู่ liwerpool นะครับในฤดูกาล สองพันเจ็ด สองพันแปด นะครับ แต่ฤดูกาลนี้เป็น ฤดูกาลสองพันหก สองพันเจ็ด นะครับในปีหกเอาไปดูเกมกันต่อนะครับ มันลินครับ คอนเชสกี้ครับ เรโอคอเกอร์โยนมาที่ ไม่ถึงรีโบเยอร์นะครับ ครับบอลอยู่ที่ liwerpool นะครับฟินนานหลุยส์กาเซียนะครับ ที่กลับมาหาเพื่อนย้อนกลับมาที่แอร์เกอร์หลุยส์กาเซียครั้งหนึ่ง ที่ฟินนานนะครับ ฟินนานมาที่เจอราร์ดนะครับจะพลิกมาเนี่ยอย่ายิงไม่ได้ครับหย่อนมา เบลมี่นะครับหมูเบาไปหน่อยคอนเชสกี้มันลิน รีโบเยอร์นะครับคนนี้ก็อดีตนักเตะของลีดยูไนเต็ดนะครับ คอนเชสกี้ ล็อกไม่ผ่านครับหลีโบเยอร์ก็ช่วยสไลด์บอลครับแย่งบอลมาได้ เอาละครับคอนเชสกี้ไม่ผ่านครับโดนทางด้านฟินนานครับลูกออกไปครับเป็นลูกทุ่มของ westham นะครับ ลีโบเยอร์ครับจะโยนเข้าในมาที่แฮร์วูดไม่ถึงครับโดนสกัดออกมา liwerpool จะโต้กลับหรือเปล่าครับ มาที่ปีเตอร์เขานะครับ เจอเขาย้อนฮูเปียนะครับฮูเปีย เลี้ยงหลบไปหนึ่งคนครับมาที่ออเรริโอครับเบิร์นให้เจอราร์ดลุยกาเซียครับ พลิกกลับมาฟินนานครับแบ็คขวาโดนคอนเชสกี้นะครับกระแสออกมาแต่บอลยังอยู่ที่ liwerpool นะครับเจอราร์ด มาที่ โซบีลองโซ่พยายามจะชิ่งกับเบลลามี่ครับแต่ไม่ได้นะครับเอาละครับบอลอยู่ที่ westham นะครับ บุกขึ้นไปแล้วครับเบนายูนเบนายูนนะครับ มาที่เพนซิลนะครับ <laughs> เพนซิลโยนมาหย่อนมาแฮบูทได้ไหมได้ไหม กูเปียเบียดมาได้ครับแล้วก็สาดขึ้นไปยาวๆนะครับโอ้ยังเก็บได้อยู่ครับ westham แต่ liwerpool ก็ยังมาที่บอลอยู่อืกลับมาแล้วครับ westham เรโอโคเกอร์ liwerpool แย่งกลับมาได้ครับ เอาละครับ westham ก็ยังบุกอยู่นะครับยังไม่ไปไหนครับบอลยังไม่เกลี้ยงแต่เคลียร์ออกมาอีกครั้งหนึ่งของ liwerpool นะครับ เอาครับบอลยังอยู่ที่ westham มันลินโยนสาดขึ้นมา เรโอโคเกอร์ โยนเข้าไปไม่ถึงแฮร์วูดนะครับ มาที่เบนายูนครับเบนายูนพยายามจะเข้าในแต่ว่าโซมาร่าบอลโซมาร่ายิงเมื่อกี้นะครับมีลุ้นเลยนะครับ super save นะครับโดยเรน่านะครับเอาครับลูกออกนะครับ มันลิน หลอกกลับไปกลับมาครับเอาครับ โยนเข้ามาพยายามมงก็ไม่ได้ครับลองโซ่นะครับเคลียร์ออกออกไปอีกครั้งหนึ่ง ลูกทุ่มของ westham อีกครั้งหนึ่งครับ เชสกี้ครับตอนเชสกี้ล็อกเข้ามาที่มันลินครับ ลุยเข้าไปด้านในไม่ผ่านครับแอคเกอร์ เพนนานเพนนั้นครับ เพนนั้นไม่ผ่านครับวันนี้เล่นปีกนะครับตัวหลักอย่างแฮร์รี่คีเวลวันนี้ก็ไม่ได้ลงนะครับในตอนนั้นไม่ได้ลงนะครับ เอาละครับปีเตอร์เขาหม่งเหมือนหม่งให้กับ westham เลยนะ เบนายูนนะครับ เลี้ยงขึ้นมาแล้วหาเพื่อนหย่อนเข้ามา ไม่ถึงผู้เล่น เดียวกันนะครับโดน liwerpool ชิงบอลกลับมาได้นะครับเอาละครับเจอราร์ดนะครับฟินนาน โยนเข้ามาปีเตอร์เขามงกลับมาตอนนี้มงให้เพื่อนได้แล้วครับโอ้โหเอาละครับ liwerpool ได้อยู่หลุยส์กาเซียหลุยส์กาเซียเอาไปเองครับลากไปแล้วครับริมเส้นนะครับด้านในมีปีเตอร์เขานะครับได้มงโอ้โห ถือว่าระยะมันไกลนะครับมงก็ไม่ไม่ไม่ตรงกรอบนะครับระยะยังไม่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับในครึ่งแรกก็เหลือเวลาแค่ห้านาทีนะครับยังเสมอกันศูนย์ศูนย์นะครับ westham โยนเข้ามาก็เอาครับ เสียบอลแล้วครับ liwerpool อืม westham กลับมาได้บอลอีกแล้ว คอนเชสกี้นะครับเลี้ยงเข้ามาข้างในมีโซมันซามาร่าครับซามูร่าครับ เรียก <laughs> ลิ้นพันกันตลอดครับซามูร่าครับ เอาครับ westham เตะมุมครับโยนเข้ามาครับมงไม่ได้ครับ liwerpool liwerpool สกัดออกมาครับแต่ว่าจะเล่นเร็วไม่ได้นะครับโดนทำฟาวล์ซะก่อนนะครับก็เป็นเฮเดนมาลินมาลินครับเฮเดนมาลินครับ ทำฟาวล์เมื่อกี้นะ liwerpool โยนเข้ามา แย่งกันมงครับเพื่อชิงความได้เปรียบเอาครับ westham ได้ครับวูดแปะแฮวูดนะ liwerpool แย่งกลับมาแล้ว อาลองโซ่ครับให้เบลมี่ ปีเตอร์เขาครับอืม ก็ไม่ผ่านทางด้านแอนตันฟอร์ดินานนะครับแอนตันฟอร์ดินานหน้าตาเหมือนริโอฟอร์ดินานด้วยนะครับตัวจริงนะก็เป็นพี่น้องกันนะครับแอนตันฟอร์ดินานกับริโอฟอร์ดินานนะครับ ริโอฟอร์ดินานก็อดีตของ westham เหมือนกันนะ เอาละครับในเกมก็ใกล้จะหมดเวลาครึ่งแรกนะครับ เข้ามาก็ไม่มีอะไรนะครับเรน่า รับได้สบายครับโยนขึ้นมา ก็จะหมดเวลานะครับครึ่งแรกนะครับ เสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ อันนี้ใคร แอคเกอร์นะครับเดนิเอลแอคเกอร์นะครับหน้าตาก็ยังไม่มีโมเดลตอนนั้นนะครับเพราะยังไม่ดังนะครับ เอาละครับเรามากันในครึ่งที่สองนะครับสเปอร์จะเป็นฝ่ายเคลียร์ครับเริ่มครึ่งสองครับริโอโคเกอร์ครับเบนายนฟอร์ดินานโอ้โหโดนปีเตอร์เขาแย่งบอลมาได้ครับ ความผิดพลาดครั้งนี้แต่ยังเซฟได้ครับแอนดี้คาโร รอยคาโรครับไม่ใช่แอนดี้คาโรขออภัยด้วยครับ บอลมาที่รีโบเยอร์ รีโบเยอร์ครับ ย้อนกลับมาแกบบีดอนครับ คอนเชสกี้ รีโบเยอร์ครั้งนึง พยายามจะไปไม่ได้ครับ นะครับ liwerpool ได้บอล มาที่ ให้เขาครับเจอราร์ดให้เขา โดนฟาวในจังหวะอะไรนี่ นะครับ liwerpool ได้ฟรีคิกเจอราร์ดยิงเข้ามาเลยครับ ไม่แรงครับจะยิงหรือจะโยนก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับนะครับ westham โยนขึ้นมา เก็บบอล liwerpool เก็บบอลได้ครับปีเตอร์เขา ให้กลับมาที่เพนนันเพนนัน ทำชิงกันครับ เอาครับ westham เพนซิลเบนายูน ไม่ผ่านอีก เอาแล้วหยุดเกมอีกแล้ว westham ครับได้ฟรีคิกโยนเข้ามา liwerpool สกัดออกไป เอาครับฮุกคิกอ๋อ westham ได้บอลอยู่ครับริวโคเกอร์เบนายูน ผู้แย่งกลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง ลุยลุยกาเซียกลับมาที่อลองโซ่แล้วครับแล้วก็มาที่ลุยกาเซียครั้งหนึ่ง ฉากไป ล็อกล็อกรอเพื่อนครับแอคเกอร์ย้อนกลับมาที่แอคเกอร์โซบี้ลองโซ่ เข้ามาที่เจอราร์ดครับ หมุนกลับมาไม่ผ่านครับ westham ก็โต้กลับมาทันทีครับแอร์วูด ล็อกโดนเจอราร์ดฉกมาได้ครับ เพนนั้น กลับที่เจอราร์ด ออเรริโอครับเจอราร์ด ออเรริโอครั้ง ฟาบิโอครับมาที่เพนนั้นเพนนั้นจะโยนเข้าไปก็ติดนะครับ ครับเป็นลูกทุ่ม liwerpool นะครับออเรริโอ เลี้ยงลงขึ้นมาให้ฮูเปียนะครับ เริ่มเกมลำเลียงบอลใหม่ครับเจอราร์ด เข้ามาที่ปีเตอร์เขาเสียบสกัดครับยังไม่ได้ฟาวครับ ปีเตอร์เขาย้อนกลับมาที่ลุยกาเซีย ลุยกาเซียมาที่ฟินนาน ฟินนานเลื้อย จะลากเข้าไปแต่ก็ไม่ไปครับเจอราร์ด อาลองโซ่ ที่เอเกอร์ครับ ฮูเปีย เบลามี่ หาจังหวะหาช่องนะครับพยายามจะทำประตูแต่ก็ ไม่ผ่านครับ ติดกองหลังของ westham นะครับมาครับ liwerpool ตั้งต้นมาอีกครั้งหนึ่งโยนขึ้นมา ไม่ถึงใครเลยนะครับแอคเกอร์โยนขึ้นมาเมื่อกี้นี่ รอยคาโร โยนขึ้นมา liwerpool ยังได้อยู่ครับคือบี้ลองโซ่ มาที่ลุยกาเซียครับทำทางไปแล้วลองโซ่กลับที่ฟินนานครับโอ้โยนก็ติดครับ ทำบอลไปไม่ดีครับ westham กลับมาได้ลูกอีกครั้งหนึ่ง อ้าว liwerpool ได้ลูกอีกครั้งหนึ่งครับกับที่ปีเตอร์เขาครับ เข้าในมาที่เบลามี่รอยคาโรเซฟได้ครับนะครับภาพช้าครับปีเตอร์เขานะครับประสานกับเบลามี่นะครับ เป็นผู้รักษาประตูนะครับที่อยู่ยืนอยู่ ในอ้อมีการเปลี่ยนตัวนะครับ เปลี่ยนตัวยกชุดเลยนะครับ โยนขึ้นมาเอาแล้วครับโอ้โห ใครครับเนี่ย โอ้โหแด็กเขาครับ แด็กเขาลงน่าจะเป็นตัวสำรองลงมาเมื่อกี้ส่งลงมาครับตามประตูได้เลยนะครับหนึ่งศูนย์นะครับ เรียบร้อยนะครับ เด็กเขานะครับทำประตู super sub นะครับลงมา แล้วสกัดไม่ไม่ขาดนะครับ westham นะครับ สกัดไปหา อ้าว เชอรี่แฮมนะครับก็เปลี่ยนครับเตเวสนะครับเอาครับแมนยูทั้งคู่นะครับ เคยไปอยู่กับทีมแมนยูทั้งคู่อีกคนหนึ่งกำลังจะไปอยู่แมนยูคนหนึ่ง ออกจากแมนยูมาแล้วครับ เอาแล้วครับโยนเข้ามาข้างในก็สกัดออกมา liwerpool ไม่ได้ครับ westham ได้ครับ westham ได้ลูกนี้บุกเป็นฝ่ายบุกแล้วครับเอาครับชอนนิวตันครับจังหวะ liwerpool มาขวางทางบอลไม่ทันนะครับอันนี้ก็เป็นตัวสำรองลงมาอีกคนหนึ่งครับชอนนิวตันนะครับ เป็นลูกเตะมุมของ westham นะครับโดยโจนาธานสเปกเตอร์นะครับโยนขึ้นมาแล้ว liwerpool สกัดออกมา liwerpool จะโต้กลับและเอาลูกที่สองมาได้หรือเปล่าครับเหลืออีกสิบนาทีนะครับ เด็กเขา จ่ายพลาดอ้าวแต่แต่ยังได้ครับ liwerpool ครับแฮร์รี่คิเวลอ๋อครับลงมาแล้วครับแฮร์รี่คิเวล อาจจะเป็นฝ่ายได้ทุ่มของ liwerpool หรือเปล่าอ้าวมีการเปลี่ยนตัวนะครับ ฟองคลังน่าจะหมดแล้วครับ liwerpool ได้ลูกครับโดยแฮร์รี่คิเวลมาที่เบลลามีโยนขึ้นมาเด็กเขามง westham ก็มงสกัดออกมานะครับ เซนเดนครับลงมาแล้ว ล็อกหาเพื่อนย้อนกับซิโซโก้ ซิโซโก้เบียดสู้กับ ย้อนกลับมากับแฮร์รี่เวลอ๋อโดนแย่งครับโดยเชจี้เชอรี่แฮมนะครับเชอรี่แฮมครับได้ลูกแล้วครับ เอาละครับ เชอรี่แฮมครับอาศัยความแข็งแกร่งล็อกกลับมาความเก๋าความเตเวสไม่ถึงครับเตถึงแต่ว่าไม่ได้ครับ ผู้แย่งไม่ได้ คาเกอร์สาดขึ้นมาครับ มันลิ้น westham ครับยังได้ลูกอยู่ครับยังบุกครับเพื่อทวงประตูคือประตูคืนนะครับ ทดหนึ่งนาทีนะครับนะครับคนนี้ครับเอเธอริงตันนะครับแมทธิวเอเธอริงตันนะครับ ลงมาเปลี่ยนเกมได้หรือเปล่านะครับ เอาละครับ จังหวะนี้ครับเชอรี่แฮมมงออกไปครับ โอกาสมอเนาะเมื่อกี้นี่ ก็ตรงไหนอยู่แมนยูครับลูกมงอย่างนี้นี่เป็นประตูมานักต่อนักนะครับแต่ครั้งนี้ไม่ได้ครับ เอาละครับมีการ มีการโต้อารมณ์กันเกิดขึ้นครับมีอารมณ์มีท้ายเกมครับ เอาละครับ เอาไปใหม่ติด liwerpool อีกครับโอ้โหหมดเวลาก่อนครับ เกมบุกของ westham ครั้งสุดท้ายถือว่า ทำเสียโอกาสนะครับยิงไป ลูกเปิดไปติด liwerpool นะครับเป่าลูกหวีดหมดเวลาไปเลยนะครับ เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ แมตช์นี้นะครับเอาละครับก็ขอสุขสันต์วันสงกรานต์เลยนะครับก็ขอให้เล่นน้ำก็อย่างมีความสุขและระมัดระวังนะครับจากนี้ก็ bye bye นะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับ